สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะฝ้ายพาครีมรองพื้นผสมกันแดดตัวหนึ่งจะมาแนะนำทุกๆคนค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีทั้งรองพื้นแล้วก็ครีมกันแดดอยู่ในตัวนะ คือเราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเลย มาดูกันค่ะ
ตัวนี้เลย คิวทิส ยู วี Protection and Foundation Cream เนื้อครีมของเขาจะเบาบางมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยน เนื้อเบาบางซึมไว สามารถป้องกันได้ทันที ป้องกันแสง ยู วี ได้ ซึมเร็วมากๆ ฝ้ายแนะนำให้ทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เขาจะช่วยป้องกันแสงแดดบนใบหน้าของเรา ใช้ตัวนี้ตัวเดียวลดขั้นตอนยุ่งยากในการแต่งหน้าได้ ตัวเดียวเอาอยู่ ตอนนี้ฝ้ายทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างว่าหน้าเนียนขึ้นมากๆเลย และยังสามารถคุมความมันบนใบหน้าได้ตลอดทั้งวัน หน้าไม่มัน เพิ่มความชุ่มชื้น ปกปิดรอยดำให้ผิวดูกระจ่างใส ผิวหน้าเนียนสวยพร้อมออกแดดแล้วค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ มาลองใช้กันเยอะๆนะ